มาเที่ยวน้ำตกนะครับเพื่อนๆมันก็ต้องเล่นน้ำตกแหละครับผม ตรงที่เป็นหน้าผาของน้ำตกคอยนางนะครับ ตอนนี้นะครับยางโจก็มาอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับผม ยางโจวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปที่ น้ำตกคอยนางนะครับผมหลังจาก ครั้งก่อนๆนะครับเคยมาช่วงเดือนกรกฎาน้ำยังไม่มีนะครับ สำหรับ รอบนี้นะครับยางโจก็จะมาแก้มือหน่อยนะครับว่ามันจะมีน้ำไหมนะครับผม แต่ ถ้าคาดไม่ผิดตอนนี้น้ำน่าจะเยอะสุดๆแล้วครับผมไปไปเที่ยวน้ำตกคอยนางกันเลยครับผมไปเลย let's go ครับ ช่วงนี้ก็เป็นโหมดทางชันนิดนึงนะครับผม เส้นทางเราก็จะ โอ้มีทั้งชันทั้งเรียบสลับกันมั่งนะครับผม ก็โอเคนะครับก็ ถือว่าขับรถชมธรรมชาตินะครับ ก็เราจะไปมองที่ถนนนะฮะเรามองที่สองข้างทางเรานะครับ เราก็จะรู้สึกร่มรื่นไปกับมันนะฮะผม นี่บรรยากาศนะครับเป็นป่านะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้นะครับยางโจก็มาถึงแล้วนะครับวนอุทยานน้ำตกคอยนางครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะมีน้ำไหมนะครับ ก็มาที่แล้วรอบเดือนกรกฎานะครับก็ก็มาดูหินเฉยๆนะครับมีน้ำไหลนิดเดียวครับผมแต่วันนี้เดือนกันยาแล้วนะครับคิดว่าน้ำมาเต็มแน่นอนไปกันเลย let's go ครับเพื่อนๆแล้วนะครับยางโจก็มาถึงที่ หน้าผานางคอยแล้วนะครับผมเดี๋ยวชมบรรยากาศเลยนะครับผม จริงๆก็กลัวนะครับไม่กล้าเข้าไปใกล้เท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยว มองมุมด้านหลังเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับเป็นจุดหน้าผานะครับจุดชมวิวนะครับยืดสุดๆก่อน อ่านี่นะครับผมด้านหลังยางโจนะครับก็จะเป็น หน้าผานะครับ เห็นเป็นพุ่มไม้นะครับก็ ไม่ใช่ตื้นๆนะครับโอ้โหดูลึกแล้วก็สูงมากเลยนะครับผม ครับก็จะได้ยินเสียงน้ำตกนะครับผม นี่มันเป็นหน้าผานะครับเดี๋ยวเราจะไปลงไปดูนะครับเดี๋ยวเดินไปดูตามชั้นต่างๆนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับน้ำอาจจะสีไม่ใส เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็มาเที่ยวชม ธรรมชาติบรรยากาศของน้ำตกอยู่แล้วครับใสไม่ใสก็เป็นเรื่องของธรรมชาติฟ้าฝนนะครับผม เรามาเที่ยวแล้วเราก็ต้องเต็มที่นะครับผม ไปไปดูน้ำตกกันเลย let's go ครับ ตอนนี้เราก็ เดิน เข้าไปชมน้ำตกนะครับผม นะถ้านั้นก็จะได้ยินเพื่อนๆก็น่าจะได้ยินเสียงแล้วนะครับก็ ไงครับ นี่เสียงของน้ำตกนะครับผม เราก็ใกล้ถึงน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวยางโจจะพาเพื่อนๆขึ้นไปตัวที่สูง ที่สุดของน้ำตกคอยนางเลยนะครับ มันก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับมันจะเป็นทานน้ำไหลมานะครับแล้วก็ แล้วก็จะเป็นไหลลงหน้าผานะครับเป็นโขดหินลงไปนะครับจุดที่เล่นน้ำได้ก็น่าจะเป็นจุดที่ เอ่อตรงบริเวณทานน้ำไหลก่อนน้ำที่จะตกลงหน้าผานะครับผมไปไปกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่ น้ำตกคอยนางนะครับผม จุดนี้ก็คือเล่นน้ำไม่ได้นะครับ เป็นโขดหินแล้วก็หน้าผานะครับที่ น้ำตกไหลลงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูตรงบริเวณที่เป็นธารน้ำนะครับ ว่าจะสามารถเล่นน้ำได้ไหมนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดนั่งชมวิวถ่ายภาพนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็อยู่จุดที่เป็นบริเวณ ธารน้ำไหลนะครับก่อนจะเป็นน้ำตก พุ่งลงที่หน้าผานะครับผมก็จริงๆจุดที่ยางโจนั่งตอนนี้นะครับผมมองเห็นฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีสะพานข้ามไปนะครับแต่สะพานก็เรียบร้อยไปกับสายน้ำแล้วนะครับผม ช่วงฝนตกพายุเข้าเมื่อกี้นะครับตามที่พี่ที่อยู่อุทยานเขาบอกว่า จุดนี้แหละจะเป็นจุดข้ามสะพานแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ก็เดินข้ามไปได้นะครับก็ไม่ได้ลึกนะครับก็เป็น ธารน้ำไหลธรรมดานะครับก็ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ไปดูลานหินที่เป็นจุดชมวิวนะครับผมไปไปกันเลย let's go ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นคลองน้ำไหลนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ดีหน่อยนะครับจุดที่ยางโจจะใช้เดินข้ามไปมันก็มี โขดหินอยู่นะครับผม ก็เดินระวังนิดหน่อยนะครับน้ำก็ไม่ไหลแรงเท่าไหร่ก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ ข้ามไม่ยากนะครับ พอข้ามฝั่งมาแล้วนะครับจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับเป็นลานหินนะครับ ถ้าวันไหนเพื่อนๆหยุดงานอะไรนะครับอยากมา เที่ยวชมธรรมชาตินะครับมานั่งปูเสื่อ นอนกลางวันพักผ่อนนะครับ ครับเพื่อนๆจุดนี้ก็คือจุดที่เป็นลานหินนะครับผม จุดที่เราจะเป็นจุดชมวิวดูน้ำตกไหลลงข้างล่างนะฮะ ก็ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับธารน้ำก็จะไหลมาจากทางนี้นะครับผม นี่เขาก็จะทำเป็นคลองมาเลยนะครับผมเพื่อระบายน้ำจากภูเขานะครับแล้วก็ จะไหลมาตามเส้นทางนี้นะครับผม ไหลแล้วไปต่อยังไงนะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยนะฮะ นี่ จุดสิ้นสุดของคลองน้ำนะครับผม เราไปดูหน้าผาตรงน้ำตกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า น้ำตกมันไหลมาจากไหนนะฮะเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเขียนไว้ว่าน้ำตกคอยนางนะฮะแต่จริงๆก็จะเป็นคลองน้ำนะครับที่ไหลมาจากภูเขาก็รอบนั้นมันไม่มีน้ำไหลนะครับเห็นแค่เป็นคลองเฉยๆนะครับก็เลยไม่รู้ว่ามันไหลมาจากไหนส่วนรอบนี้เราจะเดินไปสำรวจกันนะครับผมไปกันเลย let's go ครับเพื่อนๆ ที่ด้านหลังของยางโจนะครับก็จะเป็น ธารน้ำไหลนะครับก็ไหลลงมาจากบนภูเขานะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะสุดไปถึงไหนแล้วก็จะเดินสำรวจเท่าที่เราเดินไหวนะครับผมไปเดินไปต่อกันเลยครับผม อ่าก็เดินลุยน้ำนะครับผม นี่ก็คือธารน้ำไหลนะครับ ไหลจาก สายน้ำเล็กๆนะครับมารวมกันนะครับผม ครับผม อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาทำไว้เพื่อกั้นน้ำนะครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะครับผม ดูจากลักษณะก็น่าจะเป็นธารน้ำไหลประมาณนี้นะครับ ข้างบนน่ะจากขอบที่มองเห็นนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับข้างล่างนี่เลยครับก็คือกั้นน้ำไหลให้เป็นชั้นเป็นชั้นนะครับไม่ให้ไหลลงมาครั้งเดียวนะครับผม ก็จะไหลลงไปนะครับ แล้วค่อยไปรวมกันตก ที่ตรงหน้าผาจุดเดียวนะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ยืนอยู่บริเวณธารน้ำไหลเลยนะครับผม ยังไงครับบรรยากาศอันร่มรื่นนะครับ ของน้ำตก คอยนางนะครับผม ก็ถือว่าร่มรื่นดีนะครับผมนี่ภาพบรรยากาศนะครับ เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ วันหยุดอาจจะน้ำน้ำอ่าอ่านะ ไอ้น้ำตกอาจจะ ไม่ได้เป็นน้ำตกแบบ เยอะนะครับไหลแรงไหลอะไรนะครับแต่ก็เป็นเหมือนบรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าน่าจะเน้นที่ ลานหินแล้วก็ต้นไม้ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆเหนื่อยจากการทำงานนะครับวันหยุดวันอะไรก็มาพักผ่อนได้นะครับ ที่น้ำตกคอยนางนะครับอยู่ที่อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับผม ก็ห่างจากตัวเมืองอุดรก็ไม่ไกลนะครับก็ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับผม ก็มาเที่ยวชมพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม